11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
แจ้งจับกบฏขายชาติค่ะ มัลลิกาเชียร์แม่ทัพกุ้งเป็นพยานแจ้งความคนสั่งหยุดยิงค่ะ เพจดังชี้เป้า6ชื่อต้องสงสัยค่ะ แจ้งจับกบฏขายชาติค่ะ งานนี้ไม่จบง่ายๆค่ะ ดร.มัลลิกาเชียร์แม่ทัพกุ้งเป็นพยานแจ้งความคนสั่งหยุดยิงข้อหากบฏค่ะ เพจดังชี้เป้า6ชื่อต้องสงสัยมีทั้งนักการเมืองและก็ทหารค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ พลโทบุญสินพัดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้บรรยายที่บวรปฐมอโศกนะจังหวัดนครปฐมค่ะได้กล่าวตอนหนึ่งว่าวันแรกที่มีการปะทะกับกัมพูชาโดย 6 ชั่วโมงแรกได้มีคำสั่งให้หยุดค่ะแต่ตนขอไม่หยุดเพราะได้สตาร์ทแล้วโดยตนได้ขอร้องผู้บังคับบัญชาว่าไม่หยุดและได้ต่อรองไปหลายวันค่ะเมื่อผมไม่หยุดคนที่สั่งเขาก็ไปตั้งหลักใหม่ดังนั้นจึงไม่ได้หยุดถ้าหยุดผมต้องออกมาบอกว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้เพราะผมจะเอาแผ่นดินคืนแต่คุณมาสั่งให้หยุดนั่นคือโทษประหารของคุณเลยนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ค่ะทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าใครเป็นคนขอให้แม่ทัพกุ้งหยุดยิงบุคคลนั้นคือใครเรามาวิเคราะห์แบบเปิดชื่อเลยก่อนอื่นผมไม่ได้ว่าท่านในรายชื่อเหล่านี้ขายชาตินะครับเพียงแค่วิเคราะห์หาคนที่มีความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาเกณฑ์คำพูดที่แม่ทัพกุ้งกล่าวออกมาเรื่องของใครก็โทรไปขอให้กองทัพภาคที่2หยุดยิงนะผมเอาข้อมูลวิเคราะห์แจกแจงออกมาส่วนใครจะเชื่ออย่างไรประชาชนจะตัดสินเองในประเด็นนี้จะพูดถึงว่าใครโทรไปขอแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิงแม่ทัพกุ้งเปิดเผยในคลิปผมจะแปะลิงก์ให้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับท่านเผยว่ามีคนร้องขอท่านว่าให้กองทัพภาคที่2หยุดยิงใน6ชั่วโมงแรกของการรบกับเขมรแต่ท่านเองไม่หยุดค่ะมี2ประโยคที่น่าสนใจก็คือ1เป็นประโยคที่แม่ทัพกุ้งให้สัมภาษณ์ในลักษณะว่ามีคนมาขอนะคะแต่แม่ทัพกุ้งก็ตอบกลับไปว่าท่านจะไม่หยุดยิงแต่มีประโยคที่สำคัญประโยคที่1คือผมขอผู้บังคับบัญชาว่าไม่หยุดนะ2ค่ะเป็นประโยคที่แม่ทัพกุ้งพูดว่าคนที่มาคุยกับแม่ทัพกุ้งบอกกับแม่ทัพกุ้งว่าอย่ารบกันเลยน้องพอแล้วแสดงว่าคนนี้ต้องเป็นผู้บังคับบัญชาของแม่ทัพกุ้งและเรียกแม่ทัพกุ้งว่าน้องแสดงว่าคนพูดต้องเป็นรุ่นพี่เรื่องนี้มีนัยยะสำคัญอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าในบรรดาเหล่าทหารนักเรียนเตรียมทหารหรือจปร.มีการนับรุ่นพี่รุ่นน้องกันอย่างเหนียวแน่นคำว่าอย่ารบกันเลยน้องจึงมีนัยยะที่สำคัญการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเรียกแม่ทัพกุ้งว่าน้องได้ต้องเป็นคนที่จบนักเรียนเตรียมทหารและจปร.ก่อนแม่ทัพกุ้ง ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีคนที่มาจากฝ่ายการเมืองแท้ๆนะแบบคุณแพทองธารหรือคุณภูมิธรรมจะมาบอกและก็เรียกแม่ทัพกุ้งว่าอย่ารบกันเลยน้องพอแล้วได้แน่นอนพวกฝ่ายการเมืองมีแต่จะเรียกท่านแม่ทัพหรือท่านบุญสินก็วิเคราะห์กันต่อนะคะแม่ทัพกุ้งค่ะพลโทบุญสินพัดกลางจบเตรียมทหารรุ่นที่ 26 จปรรุ่นที่ 37 นะแล้วก็มีผู้บังคับบัญชากี่ลำดับขั้นนะคะและที่สำคัญมีคนใดที่เป็นทหารแล้วก็เป็นรุ่นพี่นักเรียนเตรียมแล้วก็นักเรียนนายร้อยจปรเนี่ยลำดับผู้บังคับบัญชาของแม่ทัพภาค 2นะในช่วงการรบ 5 วันกับกัมพูชาที่ผ่านมานะซึ่งก็มีการเปิดรายชื่อมาแล้วนะคะแต่ก็มีทั้งชื่อนักการเมืองและก็นายทหารรวมทั้งหมด 6 คนด้วยกันค่ะก็ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะโดยพลโทบุญสินพัดกลางค่ะเตรียมทหารรุ่นที่ 26 จปรรุ่นที่ 37 ค่ะซึ่งพลโทบุญสินค่ะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับผบ.ทบ.แต่ท่านบุญสินสอบเข้าโรงเรียนเตรียมในอายุที่มากกว่าผบ.ทบ.ก็มีการวิเคราะห์ 3 นายทหารออกมาด้วยนะพร้อมบอกว่าไปคิดดูเอาครับว่าใครเป็นใครผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์และก็แสดงความคิดเห็นผมไม่ได้บอกว่าใครนะครับผมเพียงวิเคราะห์ตามคำพูดของแม่ทัพกุ้งใครจะพูดแก้ตัวอย่างไรก็ว่ากันไปแต่ผมเชื่อคำพูดแม่ทัพกุ้งครับส่วนคนขายชาติผมขอให้คอครับหลังจากที่มีกระแสข่าวค่ะทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งในเวลานั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าไม่ทราบว่าหมายถึงใครแต่ผมไม่เคยโทรไปสั่งแบบนั้นเลยเพราะตอนนั้นเราเข้าใจสถานการณ์ดีว่ามันจำเป็นที่จะต้องจัดการให้เด็ดขาดเรามีแต่สนับสนุนในฐานะกองหลังให้จัดการเต็มที่เอาให้จบไม่เคยไปขัดขวางหรือสั่งหยุดยิงแต่อย่างใดตรงกันข้ามต่อมาผมเองยังได้สนับสนุนให้แม่ทัพกุ้งทวงคืนปราสาทตาควายให้ได้ก่อนเกษียณด้วยซ้ำตอนนั้นคุยกันมีผบ.ทบ.อยู่ด้วยเพราะกองทัพก็หาจังหวะที่เหมาะสมอยู่แต่ที่สุดสถานการณ์ก็ไม่เอื้ออำนวยค่ะดังนั้นมาตอนนี้ผมจึงตั้งใจที่จะทวงคืนปราสาทตาควายให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดแต่อย่างที่บอกจะต้องใช้สันติวิธีก่อนไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือปักปันเขตแดนแต่หากไม่สำเร็จผมก็ไม่ปฏิเสธเรื่องของการใช้กำลังนะคะล่าสุดค่ะทางด้านทีมข่าวอมรินทร์ทีวีค่ะก็ได้เดินทางไปสอบถามดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขค่ะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้เปิดเผยนะบอกว่าตนเองไม่ได้ตกใจเพราะที่ผ่านมาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีผู้มีอำนาจรัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นคนใหญ่ที่มาคุมอำนาจนี้ถือเป็นหลักฐานและพยานเรื่องนี้คือพลโทบุญสินซึ่งจะต้องเป็นคนเดินทางไปแจ้งความนะโดยมองว่าคนสั่งการจะถูกดำเนินคดีถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่แนวหน้าต้องหยุดภารกิจที่จะต้องยึดแผ่นดินคืนถือเป็นการทำผิดรัฐธรรมนูญสูงสุดของประเทศโดยรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ในการปกป้องรักษาอธิปไตยของประเทศมองว่าคนที่ทำหน้าที่สั่งการแม้ทหารจะปฏิบัติตามหรือไม่ก็ตามคนคนนั้นมีความผิดนะยกตัวอย่างปราสาทตาควายถือเป็นหลักฐานที่ไทยเสียแผ่นดินเพราะที่ผ่านมาทางครอบครัวของฮุนเซนได้เดินทางไปที่ปราสาทตาควายแล้วทางฝั่งไทยไม่สามารถเข้าไปได้โดยมองว่าคนที่สั่งการให้มีการหยุดยิงทำให้ทหารสูญเสียศักยภาพในการที่จะต้องไปรบเอาแผ่นดินคืนโดยถือว่าคนสั่งการถือเป็นกบฏค่ะพร้อมตั้งคำถามถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะที่เคยประกาศชัดไว้ว่า ประเทศไทยจะต้องไม่สูญเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว แต่ปราสาทตาควายมีเนื้อที่ประมาณ 4-6 ตารางกิโลเมตร ไม่ใช่ตารางเซนติเมตร แต่วันนี้แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ยังไม่สามารถที่จะเอาแผ่นดินกลับคืนมาได้ค่ะ
11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ